ทรมมจักนะคระับน,นี่ทรมมจักใบสีทรมมจักเด้อมาดีครับมาด้วยมาด้วยไหอยากังอบ้าบนเอาไปหตามเาไปอยตามยุทยไ ุด,ด,ด <laughs> สวยงามนะครับผ่านพุ่มใบสีใบสี ผู้เดียวมันเนี่ยีดะล่าร้เลยว่าไครับผมอยางไรอย่างฟังก่มูสองคนยามูก็ได้มาน้ามก็ยามก็ได้มาน้ยามูกัมูกมิตรแรงกลวกับัยนี้เัก็เ็นัสกอยู่างนกสองคนแล้วก็นัสานนคุยกันแผ่นดินใส่เวลาเตรียมฟา์มยังมือครับมือคนคนเดียวนะครับโอ้เห็นแต่วันที่หนึงแต่คุยกันลุนเลย